บุรีรัมย์ยูไนเต็ด U21 ฟอร์มแรง คว้าชัย 3 นัดรวด ชโนไทยร้อนแรงยิงต่อเนื่อง หลังจีรพงษ์ซัดประตูชัยสุดสวย ปราสาทสายฟ้า U21 บุรีรัมย์ยูไนเต็ดรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปี ยังคงโชว์ฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่อง หลังบุกเอาชนะหนองบัวพิชยะ FC U21 ไปได้ 2-1 เก็บเพิ่มเป็น 9 คะแนนเต็ม จากการลงสนาม 3 นัดแรกในศึกไทยแลนด์ยูทลีก เกมนี้ ชโนไทยคงเหม็ง แนวรุกดาวรุ่งของทีม ยังคงโชว์ฟอร์มโดดเด่น ยิงประตูได้อย่างต่อเนื่อง ทำสถิติส่วนตัวซัดไปแล้ว 3 ประตูจาก 3 เกม กลายเป็นดาวซัลโวประจำทีมในขณะนี้ ขณะเดียวกัน เจ้าเดีย จิรพงษ์พึ่งวีระวงศ์ก็กลายเป็นฮีโร่ของทีม หลังซัดประตูชัยสุดงาม จากจังหวะวอลเล่เต็มข้อ พาทีมคว้าชัยชนะอย่างสุดมัน ชัยชนะในเกมนี้ส่งให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ด U21 รั้งจ่าฝูงของกลุ่มต่อไป พร้อมเปิดเส้นทางลุ้นแชมป์อย่างเต็มตัว